So on behalf of Bangkok University, would like to welcome you to the seminar of Follow Your Dreams, Thai Entrepreneurs Go Global. With this special campaign and event, I uh, would like to invite you once again to join us for this panel discussion. We have two groups available after that. And this morning, we have an honor from the Chancellor of Bangkok University to give a welcome speech to all the guests on the stage. Ladies and gentlemen, please welcome Doctor มัทนา สานติวัตร Please welcome. ขอเสียงปรบมือต้อนรับดรมัทนา สานติวัตรด้วยนะคะ
ท่าน ประธานกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยกรุงเทพจันเพชรโอสถานุเคราะห์ ท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัย ท่านคณาจารย์ คณะกรรมการจัดงานแขกผู้มีเกียรติและก็สื่อมวลชนที่รักทุกคนในโอกาสที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ได้ รับเกียรติในการจัดงานแล้วก็ได้รับเกียรติเป็นที่สนใจของบรรดาพวกเราทุกคนนะคะ ก็อยากกราบเรียนให้ทราบว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพนั้นเป็น มหาวิทยาลัยเอกชนที่ เปิดมา ห้าสิบสอง ปีถือว่าเป็นมหาวิทยาลัย เอกชนเก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย ความเก่าแก่นั้นไม่ได้หมายความว่า จะต้องอยู่ใน ล้าหลังอยู่ในสภาพซึ่งไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ มหาวิทยาลัยนั้นเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา แล้วก็หลายท่านถ้าได้มีโอกาสสัมผัส กับมหาวิทยาลัยกรุงเทพก็คงทราบว่า เราเป็นมหาวิทยาลัยที่ ได้ชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยสร้างสรรค์หรือ The Creative University ซึ่งก็คือการที่เราพยายามคิดสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ทั้งนี้เพื่อจะได้ทำให้เป็นโอกาส ที่ดีสำหรับประเทศไทย หลายท่านคงทราบนะคะว่าสถาบันอุดมศึกษานั้นเนี่ยไม่ได้มีภารกิจเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนเท่านั้นนะคะแต่ยังมีภารกิจในเรื่องเกี่ยวกับงานวิจัย งานสร้างสรรค์งานสร้างสิ่งที่เป็นนวัตกรรมให้กับประเทศให้กับ เยาวชนให้กับประชาชนคนไทย เพราะฉะนั้น นอกเหนือจากการให้ความรู้นอกเหนือจากการสร้างสรรค์แล้ว ก็ยังมีสิ่งที่จะต้องทำการเผยแพร่ให้บริการทั้งกับภาค ธุรกิจ ทั้งกับภาคประชาสังคม ทั้งกับชุมชนต่างๆซึ่งก็จะเกิดจากทั้งความรู้แล้วก็เกิดจากประสบการณ์ที่สั่งสมของสถาบันอุดมศึกษาอย่างเช่นมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะเพราะฉะนั้นในบริบทวันนี้ก็เป็นอีก วาระหนึ่งนะคะที่ มหาวิทยาลัยได้ จัดงานขึ้นโดยร่วมกับ สถาบันซึ่งถือว่าเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญที่สุดของการจัดการศึกษาที่เรียกว่า Entrepreneurship Education ในประเทศไทยก็คือ Babson College ซึ่งอยู่ที่มลรัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็เป็น partner หรือเป็นหุ้นส่วนที่เหนียวแน่นที่สุดของมหาวิทยาลัยในการร่วมกันจัดงานซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นครั้งที่สองอย่างเป็นทางการนะคะ ปีที่แล้วเราได้จัดงานในลักษณะแบบนี้เพราะอย่างไรก็ตามก็ยังเชื่อว่าการจัดการศึกษาสำหรับการเป็นผู้ประกอบการนั้นเป็นสิ่งที่ยังใหม่อยู่มากสำหรับในประเทศไทย อย่างไรก็ตามเราก็ดีใจที่ปีที่แล้วเราได้ทำให้เกิดความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้การจัดการศึกษา ในด้านการเป็นผู้ประกอบการนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้แล้วก็เป็นที่นิยมเป็นที่กล่าวขวัญถึงเป็นที่รู้จัก แล้วก็เชื่อแน่นะคะว่าคงจะเป็นที่ได้รับการสนใจแล้วก็พัฒนาต่อไปอีกเพราะว่าการเป็นผู้ประกอบการนั้นเป็นสิ่งที่สอนได้ แต่เป็นสิ่งที่คงจะต้องประกอบด้วยหลายๆอย่างด้วยกันผสมกันมหาวิทยาลัยกรุงเทพก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งนะคะที่สามารถที่จะทำสิ่งนี้ให้เป็นจริงได้เพราะฉะนั้นภายใต้ความร่วมมือกับ Babson College แล้วก็ภายใต้ความร่วมมือจากบรรดาผู้ที่มาจากภาคเอกชนนะคะซึ่งในวันนี้เองก็ หลายท่านก็น่าจะเห็นจากที่ปรากฏอยู่นะคะก็จะเห็นว่าจะเป็นภาค เอกชนนะคะที่ได้ร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัย ในการร่วมกันจัดรายการดีๆแบบนี้เป็นการบอกกล่าวให้ได้รู้จักมากขึ้นแล้วก็จะได้ทำให้เกิดความร่วมมือในโอกาสต่อๆไปเพราะคงเป็นที่ยอมรับนะคะว่าสำหรับภาคเอกชนในประเทศไทยนั้นเป็นภาคที่มีความสำคัญที่สุดแล้วก็ภาคเอกชนก็เป็นภาคที่ไม่เคยหยุดนิ่งในการที่จะพยายามทำให้สิ่งดีๆความเจริญก้าวหน้าและศักยภาพของประเทศเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ในโอกาสนี้ในนามของมหาวิทยาลัยกรุงเทพก็ขอถือโอกาสขอบคุณ บรรดาผู้ที่ทำให้เกิดงานในวันนี้ขึ้นนะคะ ก็คือสปอนเซอร์ต่างๆนะคะแล้วก็รวมทั้งคณะผู้จัดงานนะคะคณะกรรมการของคณะการจัดการ การ สร้างผู้ประกอบการนะคะแล้วก็รวมทั้งสถาบันพัฒนา ผู้ประกอบการเชิงสร้างสรรค์ด้วยนะคะที่ทำให้งานวันนี้เกิดขึ้นก็ขอถือโอกาสนี้ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน จัดการสัมมนา ในวันนี้แล้วก็ขอให้ทุกท่าน ได้รับความ ปลาบปลื้มใจจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพที่จะได้มีส่วนในการที่จะช่วยท่านในโอกาสต่อๆไปนะคะเพื่อที่จะทำให้งานนี้เป็นงานที่เป็นจุดประกายสำหรับพวกเราทุกคนแล้วก็ช่วยให้ประเทศไทยได้มี ความเจริญมีศักยภาพเทียบเคียงกับที่อื่นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคการศึกษาซึ่งหลายคนก็กำลังมีการบ่นกันเรื่องนี้อยู่นะคะว่าภาคการศึกษาของประเทศทำอะไรอยู่ เดี๋ยวฉันเองในฐานะของฝั่งของมหาวิทยาลัยกรุงเทพก็มาจากภาคการศึกษา ก็ดีใจมากที่วันนี้มีผู้มาสนใจคับคั่งทีเดียวก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์แล้วก็หากจะมีสิ่งไหนที่ทางมหาวิทยาลัยจะทำให้ได้ต่อยอดในเรื่องความสนใจของท่านทั้งหลายก็ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะขอต้อนรับเข้าสู่งานนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณท่านดรมัทนาสานติวัตรท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพเป็นอย่างสูงนะคะ